สวัสดีครับ กลับมาในส่วนของปฏิบัติการนะครับของโค้ด GoogleEarthEngine นะ ทีนี้เราก็จะพูด ห้าโค้ดตัวนี้นะครับ เริ่มจาก Intro JavaScript ก่อนนะครับ ศูนย์ ศูนย์ Intro JavaScript ให้กับคน ที่เริ่มต้นเลยนะครับ ที่จะเรียนรู้ JavaScript นะครับในการจัดการข้อมูล ในแพลตฟอร์มของ GoogleEarthEngine นะครับ Cloud Computing นะครับ ระบบ Cloud Big Data นะครับเราจัดการข้อมูล Big Data จะเป็น Big Spatial Data นะครับ ข้อมูลมหัศนะครับเชิงพื้นที่ โดยที่โค้ดที่จะเรียนเนี่ยก็แชร์นี้เดี๋ยวเราจะ Copy ตรงนี้นะครับ เอาไว้ใต้ description ของวิดีโอใน YouTube นะครับ แต่ละ แต่ละวิดีโอนะครับ โอเคเราก็มาดูกันนะ สิ่งที่จะใช้ก็ Google Chrome นะฮะ Google Chrome เนี่ยจะจะเสถียรว่ามันเป็นของ Google นะ ถ้าเราเล่น GoogleEarthEngine นะฮะเราก็ต้อง Google Chrome ขยายมานิดนึงนะครับ กด Control แล้วกดเลื่อนไปข้างหน้าจะขยาย ทีนี้ <coughs> เรา <coughs> เราลองดูนะครับ ในเรื่องส่วนของแผนที่เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ในแลบแรกเราลองมา พิมพ์กัน แต่ว่าเราก็จะดูในส่วนของคอนโซลเนี่ยมันจะพิมพ์ออกมานะ เราลองดูถ้าสมมุติว่า ในส่วนของคอมเมนต์นะครับ เริ่มแรกเลยอย่างเงี้ยเราจะ slash สองอัน แล้วก็เราสามารถพิมพ์ this work is to practice GoogleEarthEngine นะครับ คอมเมนต์แต่ละบรรทัด อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าคอมเมนต์นะครับ ปฏิบัติการนะครับ ฝึกหัด Earth Engine นะครับ เราก็เขียนไปได้ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ที่เราทำนะครับ เวลาทำงานเราก็คอมเมนต์ นะครับ มันจะช่วยให้เตือนความจำได้ว่าเออ สิ่งที่เราเคยทำอยู่บรรทัดนี้บรรทัดนี้มันหมายความว่ายังไง แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยครับ ความหมายของเรา ก็ช่วยเขียนกำกับไว้ เราจะทำ Hello World นะครับ Hello World เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นเป็นโค้ดแรกๆที่เวลาเรียนโปรแกรมเนี่ยเราก็จะใช้กัน Hello World แปรนี้ดอกจันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด run นะครับ กด run แล้วมันก็จะมาออกตรงนี้ว่า print hello world แต่อย่าลืม semicolon นะครับ ทุกครั้งก็คือ print แล้วก็ใส่ในวงเล็บ แล้วเราก็ต้องมีตัวขีดเดียวเนี่ยนะครับ คอมไว้หน้าหลัง หรือจะเป็น สอง ขีดก็ได้ แต่ถ้าเราใช้ อย่างไรก็ใช้อย่างนั้นนะครับ ตลอดทั้ง โปรแกรมเรา มันจะทำให้โปรแกรมเราดูง่ายขึ้นนะครับ กด run มันจะออกมาเป็น hello world ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของชนิดข้อมูลนะครับ ก็วิธีการเรียนโปรแกรมก็ให้พิมพ์ตามนะครับ นิสิตก็พิมพ์ตามไป เราต้องประกาศตัวแปรก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจะใช้อะไรนะครับ อย่างเช่นเราจะทำ ตัวแปรในเรื่องของ string นะครับ หรือว่าข้อความ string เนี่ยแปลว่าสายสายหรือว่าเป็นเส้นเส้นอะไรเส้นของ ตัว alphabet หรือตัวอักษรที่ต่อกันก็เรียกว่า string นะครับ ในทาง คอมพิวเตอร์เขาก็มองว่าเป็น string นะครับ สวัสดีครับ คือถ้ามันพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยไอตัว space ตัวอะไรเนี่ยมันจะไม่ตรงกับ ตำแหน่งจริงของมันนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา อันนี้ผมลองภาษาไทยก่อนนะครับ อันนี้ตัวแปร ทำอย่างนี้ เราประกาศตัวแปรละ แต่เราทีนี้เราต้องการจะเรียกใช้มันได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์ greet string นี้นะครับ แล้วเราก็กด run มันก็จะออกมา ทีตอนนี้ตอนนี้มันออก hello world มาด้วย ถ้าเราไม่อยากให้ hello world ออก แล้วก็ไปอยู่ข้างหน้า print ตรงนี้ แล้วก็ comma มัน แล้วก็ run นะครับ run โอเค นะ ทีนี้เราลองเป็นตัวแปรชนิดตัวเลขดูนะครับ var แล้วก็ number แล้วก็เราก็พิมพ์ว่า สี่สิบสองอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ อย่าลืม semicolon ปิดนะครับ ทุกครั้งครับแล้วก็ print แล้วก็บอกว่า คำตอบคือนะครับ the answer the answer is is อะไร is อะไร ก็คอมมานิดนึงแล้วก็ใส่ number ตัวแปรที่เราประกาศไปแล้วใส่ semicolon ทีนี้เราก็ run นะครับ มันก็จะมีคำว่าสวัสดีครับอยู่ข้างบนมาด้วยนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ this answer โอเค ถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการแสดงมัน มันมีหลายบรรทัด เราจะใช้ slash สองครั้งก็ได้ แต่ว่าทีนี้ถ้าสมมติมันมี สิบ บรรทัดเราทำยังไง เราก็คอมเมนต์มันอย่างนี้นะครับ ก็คือ slash ดอกจันแล้วก็ดอกจัน slash นะครับ มันก็จะคอมเมนต์ทีเดียวได้หลายบรรทัด แต่อันนี้อาจจะไม่คุ้มนะครับ ให้ความว่า มันมันมีแค่ สอง บรรทัด โอเค ไม่เป็นไร นี่เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เราไปดูตัวแปรอีกชนิดหนึ่งชนิดข้อมูล ชนิดข้อมูลอีกชนิดหนึ่งคือ list นะครับ list list คืออะไร list คือ เป็นอย่างนี้ครับ list ใส่เข้าไป list of numbers อันนี้ ยาวหน่อยนะฮะ แล้วเราก็ใส่ bracket เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเราใส่ตัวเลขเข้าไปใน list นี้ได้นะครับ ตัวเลขเนี่ย <coughs> เราใส่อย่างนี้นะครับเราใส่สามเราใส่ ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็อย่าลืม semicolon นะครับ แล้วทีนี้เราก็ print print อะไร เราต้องการจะ print list list เนี่ยออกมาจากคอนโซลนะ print list เอาง่ายๆก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ชื่อมันยาวนะ number อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดอย่างนี้ โอเค เราก็ run ปุ๊บมันก็จะออกมานะครับ อันนี้เป็น list list ที่ออกมาในคอนโซลของเรา พอเรากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะออกมา ศูนย์ ศูนย์ อันนี้ก็ key เป็น key ของมันนะครับ หรือเราจะ print อย่างนี้ก็ได้ print <coughs> list list ที่ list ที่สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ได้ไหม ต้องเป็น ตัวนี้ ศูนย์หนึ่งสอง list of number list ที่ list ที่สอง list ที่สาม list ที่สี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะก็คือ ใช้วงเล็บใช้ bracket ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมใช้วงเล็บผิดใช้ bracket ตรงนี้ก็คือ อันนี้เป็น base base ที่ศูนย์ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือตำแหน่งมันคือถ้าเราใส่สี่มันก็ออกมาเป็นค่าที่สามนะครับโอเคนี่เราเราคอมเมนต์ตรงนี้หน่อย ลบข้างบนนะครับ นี่มันก็จะคอมเมนต์หลายบรรทัดนะครับนี่ก็คือเรื่อง list นะครับให้ใช้ประโยชน์ใน อันนี้เยอะเลยนะครับ โอเค list ต่อไปก็เป็น list string นะครับ list string list of string นะครับ list of string list of string เนี่ยโอเคเรามีตัวเลขอยู่ใน list A B นะครับอันนี้เป็นคอมมา C แล้วก็โอเค D นะครับแล้วเราใส่ colon ไป โอเคผมขอคอมเมนต์ list ตรงนี้ก่อนนะครับ list number อันนี้เรา list string ทีนี้ใน list string ก็เราสามารถที่จะ พิมพ์ ออกมาได้นะครับ <coughs> แล้วก็พิมพ์ list string ตรงนี้ออกมานะครับ เวลา บอกว่าเวลาเขียนโปรแกรม ให้ดีๆนะครับเวลา print เนี่ยก็ต้อง เขียน ใส่โค้ดไว้ด้วย ว่าเรากำลัง print ค่าอะไรนะครับ print of string อะไรเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นตัวแปรพวกนี้ให้เรานะครับใส่ semicolon ไปปุ๊บ ก็จะออกมา A B C ตำแหน่งที่ศูนย์เป็น A ตำแหน่งที่หนึ่งเป็น B สองเป็น C สามเป็น D นะครับเรามาเช็คในคอนโซลซึ่งเป็นผลลัพธ์ของเราทุกครั้ง ในเพื่อให้เราแน่ใจว่าเราได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ ในส่วนของ Object มันมีอีกอันนึงคือดัชนีนะครับ Object ใน Java Dictionary นะครับพูดผิด Dictionary Dictionary เนี่ยเราสามารถใส่ key ของมันแล้วก็ใส่ค่าของมันเข้าไปได้ key กับ value นะ key กับ value เรายกตัวอย่างเช่นเราต้องการ Object ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชุดเป็นเป็นชนิดข้อมูลแบบ dictionary นะครับ dictionary โอเคเราปิดหัวปิดท้ายด้วยปีกานะครับ เราจะให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันก็ได้นะครับถ้ามันมีไม่มากอันนี้แต่อันนี้ผมพิมพ์คนละบรรทัดเพื่อให้มันเข้าใจได้ง่ายๆเวลาเราไป ทำเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็ โปรแกรมจริงๆเราก็ทำให้มันเป็นบรรทัดอย่างนี้แต่หลายๆคนที่เป็นเซียนจริงๆเขาก็บรรทัดเดียว นะครับเขาต้องการประหยัดบรรทัดก็ได้นะครับแต่อันนี้ต้องการเขียนให้มันง่าย นะครับอย่างเช่นค่า foo เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีทั้ง string แล้วก็ มีทั้ง number ตัวเลขรวมอยู่ด้วยด้วยกันเลยแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น list นะครับ สามารถเก็บ list ของ ประโยค ของข้อความได้นะครับ list that The author thinks อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อัน นี้ อย่างนี้อ่าโอเค อันนี้ก็คือ dictionary นะครับ dictionary dictionary นะครับ ประกอบไปด้วย key กับ value key คือตัวหน้านี้นะครับ value คือตัวนี้ เวลาเรียกนะครับ เราสามารถเรียก object และตามด้วย bracket นะครับ วงเล็บ แล้วเขียนคำว่า ตัว key นี้เข้าไปก็จะดึงค่า value ออกมาได้นะครับ อย่างเช่น เราต้องการ print นะครับ print อะไร print อันนี้ dictionary เลย dictionary print มันมาดูก่อนนะครับ dictionary dictionary ชื่อชื่อของมันตัวนี้คือชื่อ object นะครับ object โอเค แบบนี้ก่อนเราก็ print ออกมาก่อน run run หนึ่งครั้ง print ออกมาอยู่ในคอนโซลนะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ โอเค สิบสาม นาทีอาจ จะเป็นนี่นะครับ มีทั้ง key มีทั้ง value นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะ เป็น list นะครับ ใน list ก็จะมี ตัว อ้างอิงตำแหน่งของมัน แล้วก็ตัวค่าของมันด้วยอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เราสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ print นะครับ print อะไร print print foo นะครับ เราก็ใส่ ตัว object เข้าไปนะครับ แล้วก็ object เนี่ย ใน object เนี่ยเรามีตรงนี้ใส่ foo ตรงนี้เข้าไปเรียกมัน แล้วอย่าลืมปิดตรงนี้นะครับ อย่าลืมปิดตรงนี้แล้วเราก็ run ไปนะครับ เราก็จะได้ค่า bar ออกมานะครับ print base ก็ใส่เข้าไป อันนี้คือการเรียกใช้ dictionary อันนี้คือเบื้องต้นของ JavaScript ในส่วนของดัชนี นะครับ ทีนี้ <coughs> สามารถที่จะ ดูในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเนี่ย <coughs> ฟังก์ชันมันเป็นยังไง โครงสร้างของฟังก์ชัน เดี๋ยว ต้องเปิดตรงนี้แหละ คือเมื่อกี้พิมพ์ให้ดูแล้วก็อันนี้ไปนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน ฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ตัวนี้ผมขอ copy ตรงนี้ออกมา แล้วก็มาใส่ในของเราเลยนะครับ ในไฟล์ที่เรากำลังทำอยู่ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย copy มาแล้วก็ให้มันคอมเมนต์หลายบรรทัด จริงๆก็ cut นะ cut มา บรรทัดนะครับ อย่างนี้ อันนี้ย่ออันนี้ไปก่อนนะครับ เราเห็นไหมครับว่าอันนี้คือเป็น syntax หรือว่าไวยากรณ์ของฟังก์ชันก็คือทุกครั้งก็ต้องประกาศตัวแปรว่า แล้วก็ อันนี้เป็นชื่อของฟังก์ชัน นะครับแล้วก็บอกบอกว่าเป็นฟังก์ชันมีพารามิเตอร์หนึ่ง สอง สาม แล้วจากนั้นก็วงเล็บข้างใน ฟังก์ชันนะครับแล้วก็ใส่ statement ใส่ ข้อความตรรกะทั้งหลาย แล้วก็จะให้ return ค่าออกไปยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเขียนฟังก์ชันง่ายๆนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ return ค่า นะครับ ค่าตัวแปร อย่างง่ายๆมาดูดูนะครับ อย่างเช่นว่า <coughs> เราต้องการ ฟังก์ชันชื่อ reflect นะ reflect reflect เนี่ย ก็คือเป็นฟังก์ชันสะท้อนนั่นเอง สะท้อนอะไร สะท้อน element element เนี่ยเป็นค่าที่เราจะต้อง ใส่เข้าไปตอนเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ เราตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะเรา ให้มัน return return ค่า ก็ใส่คำว่า return ไปเลย return return อะไร return ข้อความที่ใส่เข้ามานะครับ ใส่อะไรเข้ามาก็ return เข้าไป อันนี้เรา สร้างฟังก์ชันละ เรียกใช้ฟังก์ชันสาธิตด้วยการ ตรงนี้ เขาเขาเขียนว่า a good day to you นะครับ มีคำเขียน a good day to you ก็เป็นภาษาอังกฤษว่า ขอ ให้เป็นวันที่ดีนะนะครับ ก็ reflect คนพูดกับเราเราก็พูดกลับไปว่า back at you ไม่ใช่หลังของคุณนะครับ คือกลับไปที่คุณ back at you นะ back at you ก็อย่าลืมใส่ semicolon ตรงนี้ปุ๊บมันก็น่าจะออกถ้าเราไม่พิมพ์ผิดอ่ะเรากด run นะครับ ก็จะออกมา a good day to you back at you เนี่ยนะฮะก็คือเราใช้ฟังก์ชัน เขียนฟังก์ชัน reflect ไป ทีนี้ ตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ตัวอย่างฟังก์ชันพวกนี้มันมีอยู่ใน นะครับ มีอยู่ใน Google Earth อยู่ละนะฮะเดี๋ยวเราดูฟังก์ชันที่มีอยู่ใน Google Earth ไอ้ ที่เราเขียนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไวยากรณ์ที่อยู่ใน Java แต่ทีเนี้ยใน Google Earth เขาเอาภาษา Java เข้าไป เขาก็สร้างเป็นอัลกอริทึมของเขา แต่เราจะต้องเรียกใช้แบบ ที่เขามีอยู่ อย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะ string นะครับ ต้องการสร้างตัวแปร string เราก็ต้องใช้ไวยากรณ์ของ Google Earth ที่เป็น resyntax โดยใช้ Java string นะครับ ee algorithm algorithm นะครับ dot algorithm ต้องตัวใหญ่นะตัวใหญ่ algorithm dot dot อะไร ใช้ method ของ string นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ยเอา string อยากแปลงจากตัวเลข สี่สิบ นะครับ ออกไปนะครับ อันนี้คือคือตัวแปร อืมก็คือเป็นการ แปลงนะครับ ค่าตัวเลข สี่สิบ เนี่ย สี่สิบ เนี่ย ให้เป็นค่า string นะครับ ให้เป็นค่า string ก็คือค่าข้อความ print อ่า It is string เห็นไหมครับ แล้วก็ string undefined อ่า อย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นสีแดงอย่างเงี้ย แสดงว่ามีปัญหาละ มีปัญหาตรงไหน นะโดย โดยบรรทัดที่มันมีปัญหาคือบรรทัดที่มันไฮไลท์อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คืออ ตัวโปรแกรมเขาบอกมานะฮะ ไอ้อะไรมันตกไป มันตกตัว S ไป เพราะว่าอันนี้เป็นสีดำใช่ไหมครับ ถ้ามันผ่านหมดมันจะเป็นสีม่วงอ่าผมก็ไม่ได้ดู เอากอเออนี่ก็ยังผิดอีก ยังเป็นสีดำอยู่ นะ เอากอริทึม นี่นะครับ พิมพ์ผิดก็ก็ไม่ขึ้นนะครับ ผิดก็ไม่ขึ้น โอเค อันนี้ไม่น่าจะผิดละ กดปุ๊บ string นะจะ compute ให้นะครับ ก็คือหมายความว่ามัน submit เข้าไปใน ระบบ นะครับ ในระบบแพลตฟอร์ม Google Platform เลย ด้วยการเรียกใช้ algorithm string แล้ว algorithm string อยู่ในไหน อยู่ใน doc นี่ อยู่ใน algorithm นี่ แล้ว string ล่ะ string string อยู่ตรงนี้นะครับ กดดูก็เป็นการ convert input to string ก็เป็นการแปลงค่าที่ใส่เข้ามาเนี่ยไปเป็น string นะครับ นั่นคือฟังก์ชันตัวนี้ นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวเลขมันจะปริ้นออกมาไม่ออกนะครับ เป็นตัวเลขธรรมดา ต้องเป็น มันอาจจะต้อง มันจะต้องใส่ไอ้ตัวโค้ดนะครับ หน้าหลังเนี่ยนะ ไอ้ตัว ฝนทองนะฮะ โอเค อันนี้คือ string นะครับ อืม นะ EE string อ่าทีนี้มันก็มี EE string มี EE number นะครับ มี server โอเค <coughs> เดี๋ยวเราจบ วิดีโอนี้ก่อนนะครับ จะยาวไปนะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ